สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาภัค เชื้อสาวที หนูอยู่ชั้นจะขึ้นชั้นป.6 ค่ะ ยังอีกวะ
ตอนนี้ปอไหนครับ
ป.5สิขึ้นป.6 ปีนี้จ้ะ
ว่า
จ้ะ
มาใส่นี่
มาแต่บ้านจ้ะ
ย่างมาบ่
จ้ะ
อยู่บ้านไหน
สาวทีสาวที
จังหวัดสาวัตถี
จ้ะ
ชื่อเล่นชื่อว่าหยังครับ
น้องยุ้ยจ้ะ
น้องยุ้ย อันนี้มาหาไผครับ มาหาไผครับ
อะ
มาหาผู้ใด
พี่น้ำ
มาหาไผอีกครับ
ไอติงลี่
เอาไปอีกครับ
พี่แมว
ไปอีกครับ
บ่มีแล้ว
เอาคือว่ามักไอ้หยอง
อย่าเฮ็ดให้มือร้องไห้
เป็นหยัง
คิดฮอด
กินฮอดไอ้หยองไปใส่เอา
อายังไปกรุงเทพ
ว่าไปอีหยัง
บ่รู้
ว่า มาหาไอ้หยองซุมื้อได้บ่
จ้ะ
บ่แต่ว่าบ่เห็นไอ้หยองแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อ ตอนนี้คือบ่ได้ไปโรงเรียน
ปิดเทอมจ้ะ
ปิดเทอม อ๋อบ้านอยู่ไสนี่
อยู่ซอย ต่างผุนจ้ะซอยนี้เหรอซอยผุน
ย่างมาไกลบ่
บ่ไกลดอกจ้ะ
บ่ สิไปไสนี่
มันนี่ล่ะ
มาเล่นบ่
จ้ะ
ช่วงนี้ปิดเทอมบ่
จ้ะ
อ๋อเปิดเทอมเมื่อใดอีบัด
อันมีวันที่1 มิถุนา
บ่คือว่าอยากได้ปลั๊กไฟ อยู่เรือนบ่อยู่บ้านมีอันพัดลมบ่
มี
บ่มีปลั๊กไฟบ่
มันพัดลมอ่ะสีมอแม่ น้องมันร้อนมันบ่จ้ะบัดนี้มันก็เลยบ่มีพัดลมแล้ว
พัดลมไปไส
ให้น้องคนละห้องแหมน้องนอนอยู่ห้อง
บ่
จ้ะ
มีน้องอีกติ
จ้ะ
น้องน้อยส่ำใดครับ
บ่รู้จำบ่ได้
เอาคือว่าแม่มีลูกน้อยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
บ่ผู้หญิง
ออกแล้วจ้ะ
ออกแล้วผู้หญิง
ออกวันที่2 เมษายนจ้ะ
บ่
จ้ะ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
แม่หญิงจ้ะ
ผู้หญิง เอาพ่อไปไส
มีแต่ตาจ่อยจ้ะแต่ว่าพ่อน้องอ่ะ พ่ออยู่บ้านปะยาว พ่ออยู่สารคาม
บ่
พ่ออยู่ป่ากับอีแม่แต่น้อย
บ่
จ้ะ
ปากันแยกทางกันแต่น้อยๆ
จ้ะ
อ๋อตอนนี้แม่อยู่สาวัตถี
จ้ะอยู่กับยายกับตากับน้ากับอา
อ๋อ บ่
จ้ะ ผู้หนึ่งก็อยู่ราชบุรีสองคนตาเงิงอันนวันจ้ะ
บ่
จ้ะ
อืม นี่แหละครับ น้องอยู่บ้านสาวัตถีตั้งแต่เกิดบ่
จ้ะ
เกิดอยู่บ้านนี้แม่นบ่
จ้ะ
ครับผมมาอยู่นี่ผมก็เห็นตั้งแต่มื้อแรกเลยครับก็ย่างไปย่างมานี่แหละครับก็เลยเข้ามาเล่นนำอ้ายหยองครับ มาหาซุมื้อ อิหยัง
อย่าเว้าหัวได้ต้าวหยองหลาย
เป็นหยังล่ะ
สิไห้คิดฮอด
หยังคือสิไห้
คิดฮอด
คิดฮอดติ เอา เคยเว้านำอ้ายหยองบ่ ฮะ
บ่
มีโทรศัพท์บ่นี่
บ่จ้ะ
บ่มีติเอาคือรู้จักอ้ายหยองล่ะ
แต่กี้มันมีเล่นเฟซได้แต่ว่าอีแม่เอาไปขายตอนพู้นตอนมันมีน้อง
แม่นบ่
จ้ะ
อ๋อ
เครื่องขาว
ครับ
อยากได้มาเล่น
แม่นบ่
จ้ะกับหมู่ยาม ยามไผโทรมาว่าไผ ในครอบครัวเป็นหยังมันก็สิบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด
ติ
อยากได้โทรศัพท์มาใช้แหมจ้ะ
ใช้เป็นอยู่ติ
เป็นจ้ะ
อ๋ออิหยังนี่บัตรประชาชนผู้ใด
ของอีแม่ ถือมาเล่นซื่อซื่อ
ถือมาเล่น ถือมาเฮ็ดหยัง เอามันเสียของแม่ดิ
บ่อยู่ไว้นำตัวอยู่แต่ว่าคิดฮอดอีแม่อยู่โรงบาลก็เลยเอามาไว้ ย่างนำไปไหนมาไส
อย่าอีแม่อยู่ไสเดี๋ยวนี้
โรงบาลจิตเวชจ้ะ
บ่
น้องอยู่โรงบาลศูนย์จ้ะ น้องชื่อ โอริโอกับ น้องขวัญ
อ๋อ
น้องขวัญข้าวกับขวัญข้าว
ติ
จ้ะ
อ๋อ เสื้อผ้าใส่แต่ชุดเก่าแท้
บ่มีแหล้ว
บ่มีชุดใหม่
จ้ะ
บ่
จ้ะ
อ๋ออยู่เรือนบ่มีพัดลม
จ้ะ
มีตัวหนึ่งแต่ว่าให้น้องแล้วเวลาน้องมาจั่งซี้บ่
จ้ะ จ้ะ
อยู่กับไผแหน่อยู่เรือนน่ะ
กับอีแม่กับตาจ่อยกับยาย
แม่นบ่
จ้ะ
นี่นะครับน้องยุ้ยเวลาย่างกายมาก็ไปโรงเรียนก็ย่างมาผมก็เอาเงินให้เทื่อละ10เทื่อละ20ครับให้ซุมื้อครับผม อันนี้ก็5 โมงแล้วก็สิไปเล่นโรงเรียนครับ โรงเรียนวัดสาวัตถีนี่แหละครับนี่อันนี้คือหน้าเรือนผมอันนี้คือโรงเรียนนะครับผม เดี๋ยว ไอ้ต้าวหยองก็สิมาแล้ว สิมามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ เออเดี๋ยวมาถามหาไอ้ต้าวหยองให้เด้อ
จ้ะ
เออเคยเว้านำไอ้ต้าวหยองบ่ ฮะ
บ่
เป็นหยัง
เขินแต่เขินบ่เว้าหยังเลย
เขินอ๋อเขินอ้ายหยอง อ๋อ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวกัน เดี๋ยวผมจะติดตามชีวิตน้องไปตอนไป เรื่อยๆนะครับผมก็สิ ค่อยๆไปนะครับผมก็สิอัดคลิปลงตลอดนะครับถ้าพี่น้อง มีคอมเมนต์หยังมาอยากให้หยังน้องจั่งซี้ก็คอมเมนต์มาเด้อครับผมแล้วก็ แอดมาเฟซผมก็ได้ครับผม บ๊ายบายพี่น้องแหน่ ครับ สวัสดีค่ะ